เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มๆก่อนจะพูดคุยนะครับ เราให้หนุ่มๆได้ถ่ายรูปพี่ๆสื่อมวลชนครับ จังหวะนี้คือจังหวะที่คุณจะได้ถ่ายรูปกับหนุ่มๆนะครับ เชิญครับ เสียงมาเสียงมาเสียงมา โอเค วันนี้เรามีพี่ยูนะครับ มาเป็นล่ามให้กับเราในวันนี้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะพี่ยูนะ หนุ่มๆครับ เราจะให้ทุกคนได้แนะนำตัวกันก่อนทีละคน ว่าใครชื่ออะไรกันบ้างผมเชื่อว่าเวอร์จินี่รู้จักอยู่แล้ว แต่วันนี้เราอยู่ไอคอนสยาม ซึ่งไอคอนสยามนี่เต็มไปด้วยคนหลากหลายเชื้อชาติมีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย อยากให้แนะนำตัวทีละคนหน่อยครับ
네, 우리 일단 단체 인사할까요?
좋아요.
ก่อนอื่นเราจะขอทักทายเป็นกลุ่มก่อนนะฮะ
เด้
자, 둘, 셋, WayV!
안녕하세요, WayV입니다. สวัสดีครับ 한 명씩 인사할까요?
ทักทายทีละคนนะฮะ
네, 안녕하세요. 막내 양양입니다.
น้องเล็กหยางหยางครับ
สวัสดีครับ คุณครับ
สวัสดีครับ เต็นครับ
สวัสดีครับ XIAOJUN ครับ
สวัสดีครับ HENDERY ครับ
ทุกคนน่ารักมากๆ หล่อไหมครับ หล่อมากไหม เนอะหล่อมากจริงๆหนุ่มๆครับนั่งก่อนดีกว่าครับเชิญครับ
ครับ
ว้าว ต่อให้เจอมกราคมมาแล้ว ต่อให้เจอปีที่แล้วมาแล้วก็ยังไม่หายคิดถึงใช่ไม่ใช่ วันนี้พวกเขาอยู่ที่นี่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับต้องถามก่อนนะครับว่า รู้สึกยังไงบ้าง ที่มีแฟนๆมาให้การต้อนรับไม่เฉพาะที่นี่นะครับ ผมเชื่อว่าที่สนามบินก็เยอะมากๆด้วยรู้สึกยังไงบ้างกับแฟนๆชาวไทยกับเวอร์จินี่ครับ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เพราะแบบนี้เหมือนรู้สึกว่าครั้งปีนี้เป็นครั้งที่ 4 ใช่ไหมครับ ที่มาเจอแฟนๆชาวไทยทุกคนแบบ energy สุดยอดมาก ขอบคุณครับ
คือแฟนๆไปอยู่ที่สนามบินก็เยอะ คือเขารอต่อให้อย่างที่บอกว่าเต็นบอกว่ามา4ครั้งแล้วก็ตาม แต่จะมากี่ครั้งทุกคนก็แบบคิดถึงอยากจะมาเจอตลอดเต็นรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ รู้สึกเหมือนอยากจะมาอีกบ่อยๆอะ
เอ้ย <laughs> พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
พูดแล้วพูดแล้วสัญญาแล้ว
แม่
แต่ต้อง
แล้วจ๋า
ถามแฟนๆชาวไทยก่อนว่าอยากจะเจอพวกเราบ่อยๆไหมครับ
โอ้โห
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โห คุณถามแบบนี้ไม่ได้นะนี่พร้อมปูนอนที่นี่เลยนะถ้ามีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งอะจริงบอกเลยถามความรู้สึกเรื่องของมิวสิกวิดีโอหน่อยสิครับคือปล่อยมาเมื่อปลายปีที่แล้วกับ Phantom นะครับมีพลังยิ่งใหญ่มีความอลังการมีความ Phantom อยู่ในมิวสิกเยอะมากเลยอธิบายคอนเซปต์มิวสิกวิดีโอนี้ให้ฟังหน่อยสิครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ Phantom ครับ
Let's get it, 쿤.
ให้ leader เป็นคนบอกกันดีกว่าครับ
คุณชีใช่ครับ
아, 리더가
เรียนเชิญคุณครับ
네, 이번 우리 팬텀 뮤직비디오는요, 약간 팬텀 뮤지컬처럼 약간 뮤지컬 그런 느낌으로 이렇게 뮤직비디오 찍었어요.
เด
สำหรับมิวสิกวิดีโอเพลง Phantom นี้เนี่ยก็เหมือนกับ musical ที่ชื่อว่า Phantom นะฮะก็คือจะมีความ musical อยู่ในมิวสิกวิดีโอฮะ
네, 가사에서는 우리 그 팬텀, 그 팬텀은 고난과 그런 좌절 그런 거 팬텀을 비유해서 네, 그렇게 우리 꼭 이런 어려운 거 이겨내야 되는 거 그렇게 표현했어요.
คือ
ซึ่งเนื้อหาที่ต้องการจะสื่อเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องฟันฝ่าเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านมันไปให้ได้
เด
네, 우리 웨진이 많이 사랑해 주시면 좋겠습니다.
ก็หวังว่าเวจินี่จะให้ความรักกับเพลงนี้เยอะๆนะครับ
นี่
ต้องถามก่อนดีกว่าเวสนี่ชอบเพลง Phantom เหรอครับ
<laughs> นี่บางคนดูทุกวันก่อนอาหารและหลังอาหาร
ว้าวดูมากกว่าผมนะครับ
ทำให้แบบ <laughs> ทำให้กินข้าวได้อร่อยมากๆดู Phantom ไปด้วยนะครับนอกจากนี้ย้ำก่อนนะครับว่าเนื่องจากว่าเมื่อกี้คุณเขาเล่าเรื่องของ detail ความอลังการให้ฟังแล้วอยากรู้ว่าในส่วนของเบื้องหลังแล้วครับเบื้องหลังอัลบั้ม Phantom เป็นยังไงบ้างยากง่ายยังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เหมือนตอนที่พวกเราถ่าย Phantom กันครับ เหมือนถ้าดูมิวสิกวิดีโอมันจะมีแบบภาพตัดบ่อยๆ ใช่ป่ะครับ เหมือนตอนที่พวกเราถ่ายกันก็งงกันเหมือนกัน
ถูก
เพราะเหมือนมันต้องใช้แบบมันมีแบบคัตเอาท์เยอะมากเลยแบบ CG ก็เยอะพวกเราต้องแบบแสดงกันอย่างเงี้ยครับ เหมือนแบบคำตรงนี้ไม่ได้คือ
ให้มันต่อเนื่องใช่ไหม
director ใช่ครับ
โปรดิวเซอร์
producer เขาบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยแสดงแบบมีมีดแบบบินไปบินมาเงี้ยแล้วพวกเราก็ขำกันมากเลยเพราะแบบต้องแบบ มีดอยู่ไหนอะครับ
จินตนาการ
จินตนาการแต่แบบแล้วก็ถามทุกคนว่าทุกคนแบบมีดของทุกคนเป็นแบบไหนกันพูดไม่เหมือนกันเลย
ของเต้นเป็นแบบไหนครับ
ของเต้นเต้นคิดว่าเป็นมีดแบบมีดยาวๆไงครับบางคนก็แบบเป็นมีดสั้นๆเงี้ยครับ
ก็ใช้หลักการจินตนาการในการถ่ายมิวสิกวิดีโอไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักเนาะทาง
ครับ
SM True แล้วก็ SM Entertainment เนี่ยจัดโปรเจกต์นี้เพื่อเดือนแห่งความรักโดยเฉพาะเลยนะครับอยากให้ WayV ของเราทำท่าหัวใจทีละคนได้ไหมครับ อยากรู้ว่า หัวใจของแต่ละคนมันจะออกมาใน action ไหนเด้ หยางหยางก่อนเลยไหม
네, 알겠습니 다.
นั่งข้างผมสุดเลยหยางหยางก่อนเลยไหมเด็ก
여러분 준비됐어요?
Let's go. ทุกคนพร้อมไหมครับ
เด็ก
Are you ready?
เด้น่ารักเปล่า
มากครับ
เออน่ารักมากเลยคุณฉี
Okay.
เด็ก
Are you ready? Okay.
약해요, 약해, 약해.
เบาไปเบาไป
เบาไปเบาไป 약해
เต้น
เบาไป
ถ้าเต้นบอกเขาบอกไปต้องเป็นเต้นเลยนะ
보여주세 요.
คือถ้าเต้นบอกเขาบอกไปนี่คือเต้นต้องห้ามเบากว่านี้แล้วนะ
เอาท่าอะไรดีอ่ะ
เออ
โอเค
เต้นเด้
ทุกคนชอบความรักแบบไหนกันเหรอครับ แบบอบอุ่นแบบเซ็กซี่แบบร้อนแรงหรือแบบ อบอุ่นครับ
Sexy,
โอเค
전 섹시 보고 싶어요.
sexy, sexy.
อยากเห็นเซ็กซี่ครับ
섹시, 섹 시.
역시.
เออนี่คือแบบไม่มีจังหวะนะถ้ามีจังหวะนี่ถ้านี่แบบไม่มีจังหวะนะ
와, 잘하네.
มีจังหวะนะครับมีจังหวะ
ไม่ หมายถึงว่าแบบก็จะดูแบบว่า soft ดูเซ็กซี่แต่ถ้ามีจังหวะนี้ถ้าดึงดาวต้องมานะฮะขาเขอจังหวะเอวดึงลงมาเลย
อ๋ออย่างนี้
เสียดายไม่มีจังหวะโปงชึ่งถ้ามีนี่เสร็จเลยนะครับโอเคมาถึงคนต่อไปของเราดีกว่าครับเซียวจิ้นครับ
Nice, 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 nice.
ว้า วและคนสุดท้ายครับเฮนรี่ครับผม
좀 부끄럽네요. อ๋ออายนิดนึงฮะ
ว้าว แต่ละคนก็มีหัวใจเป็นของตัวเองนะครับมีความน่ารักเป็นของตัวเองเอาล่ะ WayV ครับเรามาเมืองไทยหลายครั้งมากแล้วเต็นบอก4ครั้งแล้วเนาะ4ครั้งแล้ว แล้วได้ข่าวว่าเดี๋ยวในอนาคตก็จะมากันอีกนะครับมากัน บ่อยเลยแหละเจอกันโอ้โหรับรองฟินในทุกๆเดือนเลยทีเดียวแต่ถามก่อนมีอะไรไหม ที่มาแล้วยังไม่ได้ทำแล้วอยากทำในเมืองไทยมากๆครับ
แต่ ผมอยากแบบเหมือนพาเอา WayV มาผ่านแบบเรียลิตี้แบบไปท่องเที่ยวประเทศไทย
ว้าว
เพราะเหมือนแบบมาหลายครั้งแล้วทุกคนก็มาแต่กรุงเทพใช่ไหมครับอยากจะไปแบบเชียงใหม่บ้างหรือไปแบบ
ใช่
ไปทั่วๆประเทศไทยเงี้ยเหมือนแบบ travel with WayV เงี้ยครับ
Travel with WayV เอาละครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับผมครับ
รถกระบะมาคันหนึ่งก็นั่งท้ายรถ
เอ๊ะ สงกรานต์ทำอะไรหรือเปล่านะ
สงกรานต์อ๋อ
สงกรานต์ทำอะไรหรือเปล่าถ้าสงกรานต์ไม่ได้ทำ feel รถกระบะจะต้องมาแล้วนะครับผม
โอ้งั้นเดี๋ยวพา WayV ขึ้นรถบัสเล่นสงกรานต์
โอเคโอเคอ่ะก็พาขึ้นรถกระบะเนาะก็แต่ผมเชื่อว่า ทั้งสี่หนุ่มไม่ได้ feel รถกระบะมาก่อนแน่นอนรับรองคุณจะติดใจและคุณจะชอบมากเลยทีเดียว
โอ้
เบ ยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้ตอนนี้เต็นเคยเล่าบรรยากาศรถกระบะให้เพื่อนฟังยังไม่เคยเนาะ
예.
เคยเล่าแบบเหมือนเอารถกระบะมาเราแบบเอาถุงพลาสติกปิดตรงลอกแล้วก็ทำเป็นสระว่ายน้ำแล้วขับตอนสงกรานต์
อ๋อยังโอเคยังไม่เคย feel ยังไม่เคย
ยัง
ยังไม่เคย feel reality จริงๆ
เขา ใช่ใช่ รถคือ한국어 뭐라고 하죠 그거?
Oh, you mean like the truck?
รถกระบะ Truck
Truck with like you can put swimming pool, right?
Yeah, you can put water in and just like สงกรานต์
Ah, okay. Songkran.
เนี่ยสงกรานต์เล่นน้ำ
오케이. 네.
เดแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสงกรานต์นี้เขาไปไหนกันนะครับ มาถึง อุ๊ยเดี๋ยวสิใจเย็นสิมาถึงผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ plan ในอนาคตดีกว่าว่ามีอะไร ให้กับเวจินี่ได้ตื่นเต้นเร้าใจกับ WayV ไหมเชิญครับ
ครับก็ไม่มีใครจะพูดเลยนะเนี่ย ครับก็ครั้งนี้เราจะมาประเทศไทยก็จะเหมือนมาโปรโมทที่ประเทศไทยครับรอบนี้แล้วทุกคนก็อาจจะสามารถเห็น
ใช่ครับ
อะไรใหม่ๆที่ WayV มาทำที่โปรโมทที่ประเทศไทยในครั้งนี้ครับแล้วก็ในอนาคตจะมี
ใช่ครับ
fan meeting ก็หวังว่าทุกคนจะมาดู fan meeting ของพวกเรานะครับเพราะพวกเราก็เตรียมตัวแบบ stage special stage อันใหม่ๆให้
ว้าว
แฟนๆชาวไทยดูด้วยครับ
งั้นเต็นพี่ทวนนะสำหรับปีนี้เลยนะ มกราคมเรามาแล้วเนาะเป็นแบบงานตรุษจีนใช่ไหมอันนี้ก็เจอ
ครับ ครับ
WayV เรียบร้อยกุมภาพันธ์คือครั้งนี้เนาะเดือนแห่งความรักเราเจอกันเรียบร้อยมีนาคมเดือนหน้า ไปไหน
มีนาคม แป๊บนึงมีนาคมคือเดือนอะไรครับ เดือนสี่ปะ
เดือน 3เดือน 3 เดือน 3เดือน3ไปไหน
เดือนสามเดือนสามเดือนสาม เดือนสามด้วยเดือนสามเดือนสามไปไหนอ่ะ อ๋อใช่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 เราจะไปขอนแก่นปะ
อ่า
ไปขอนแก่นไงครับ พาเพื่อนไปแบบไปเที่ยวที่ใหม่ๆในประเทศไทยครับแล้วก็เป็นงานที่เราจะมีร้องเต้นแล้วก็ ครับ
รับรองสนุกแน่นอนนะครับเดือน3เดือนหน้านะครับเราจะไปเจอกันกับ CP Land Present Paint in the Town in ขอนแก่นนะครับก็จะไปสนุกสนานที่เมษายนเดือน4สงกรานต์เลยเมษายนเลย
มีอะไรอีกเหรอ
팬미팅!
fan meet มี fan meeting ครับ
เต้น ไม่งานเยอะไงงานเยอะงานเยอะ
ไม่ใช่ไม่เต็นเป็นคนแบบไปไหนก็ได้แบบพาเต็นไปอย่างเงี้ย
เออ
ครับก็เดือน 4 ก็มี fan meeting ครับ อยากจะให้ทุกคนอยากได้ธีมสงกรานต์ไหมครับ fan meeting
ว้าว
โอ้เป็นไอเดียที่ดีนะแบบ
จริงจริง
เดี๋ยวลองคุยดู
จริง พี่เชื่อ
แบบเต้นไปเต้นมาแบบเอาแป้งทากัน
อัน เด้พี่เชื่อว่า fan meeting ต้องสนุกมากเลยถ้าแบบได้เปียกน้ำกันแฟนๆทุกคนพร้อมอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ โอ้
แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับ fan meeting นะครับ1 เมษายนกับ2 เมษายนนะครับประกาศขายบัตรแล้ววันแรกก็คือวันอาทิตย์ที่5 มีนาคมคือวันแรกในการขายบัตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากจะไป fan meeting ซึ่งคอนเซ็ปต์ไม่รู้จะเป็นคอนเซ็ปต์สงกรานต์ที่เกรนบอกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะครับต้องไปลุ้นกันอ่ะช่วงท้ายนี้นะครับช่วงท้ายนี้ก่อนที่เราจะให้หนุ่มๆได้ไปเตรียมตัวด้านหลังนะครับเราจะบอกกับแฟนๆก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากจะ ใกล้ชิดเดี๋ยวอดใจรอในช่วงท้ายนะครับแล้วก็นอกจากนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆช่วงนี้ที่เขามาร่วมกิจกรรมเราในช่วงแรกนะครับเรายังมีช่วงหลังอีกช่วงนี้อยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างครับเชิญครับ เซียวจุนฉี
How you guys feeling tonight? Thank you. <laughs> 아, 저희 진짜 너무 감사합니다. 와주셔서 오늘
ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะที่มาในวันนี้นะครับ
너무 더우시죠?
ร้อนกันใช่ไหมฮะ
조심하시고요.
ก็ขอให้ระวังตัวหน่อยนะฮะ
เด
아프지 말고요.
อย่าป่วยนะครับ
เด
나는 갑.
งั้นไหนๆซิลจินพูดแล้วเฮนรี่ครับสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
네, 한마디 해야죠.
ก็ต้องพูดสิครับ
ไอ้เด้
팬분들 진짜 끝이 없어요. 너무 많아서.
มองจากข้างบนนี้ผมไม่เห็นว่าแฟนๆอยู่ถึงตรงไหนกันเลยครับเพราะว่าเยอะมากๆเลยฮะ
ว้าว
그래서 정말 정말 큰 감동 받았습니다.
ผมประทับใจกับวันนี้มากๆจริงๆครับ
그래 서 일어나서 머린 팬한테도 인사해야죠.
เด้
ก็ต้องสวัสดีกับแฟนๆที่อยู่ด้านหลังด้วยการยืนมาทักทายหน่อยนะฮะ
네, 감사합니다.
ครับขอบคุณครับ
杨洋是
아, 네.
เด้
전 사실 지금 너무 긴장했거든요.
สารภาพตรงๆว่าผมตื่นเต้นอยู่ฮะ
네, 근데 이제는 여러분 보면 진짜 너무 감동받았어요. 이렇게 끝이 없이 웨이즈니 있는데
แต่ว่าพอมาเจอกับทุกๆคนในตอนนี้ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยเพราะว่าเวเซนี่อยู่ถึงตรงไหนไม่เห็นปลายหางเลยฮะ
ใช่
네, 그래서 딱 그 생각 들어났어요.
ก็เลยนึกออกอย่างหนึ่ง
이따가 무대 진짜 진짜 열심히 해야 되겠다.
ก็คือเวทีที่จะแสดงจากนี้ไปต้องตั้งใจแสดงมากๆเลยฮะ
ว้าวเด้คุณชี
오케이.
역시 우리 태국 WayZenNi들이 열정이 많아요.
เวสนี่ไทย Energy ร้อนแรงสมชื่อจริงๆฮะ
소리 질러! 네.
เด้
진짜 자주 만날 거예요.
พวกเราจะเจอกันอีกบ่อยๆนะครับ
네. 그리고 이따가 저희 준비했던 무대도 많이 기대해 주세요.
แล้วก็ขอให้ติดตามเวทีที่พวกเราเตรียมมาให้กับทุกคนด้วยนะครับ
감사합니 다.
เด้
ครับ
น้องเต็นปิดท้ายดีครับ
ครับหวังว่าทุกคนจะสามารถร้องเพลงกับพวกเราแล้วก็เต้นให้พวกเราด้วยนะครับ
เอ้ย
เอานี้กว่าแต่ว่าวันเนี้ยเหมือนเราเจอกันบ่อยแล้ววันนี้แบบเวสนี่กับ WayV เรามาแข่งเต้นกันก่อนอย่างเงี้ย
เอ้ย
ถ้าใครเต้นได้เต้นเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ
แป๊บหนึ่งนะ ด้านหน้า เต็นพูดแล้วนะ คือคุณจะนั่งเฉยๆไม่ได้เลยนะ เต็นพูดแล้วแข่งเต้นกันนะครับ ทุกคนต้องลุกขึ้นมาเต้นกับพวกเขานะครับ
그래 조심하세 요.
ผม
ขอให้ระวังด้วยนะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสนุกแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ส่ง WayV ไปพักก่อนดีกว่าครับปรบมือกับ WayV ทุกคนด้วยครับผม ขอบคุณครับ รอแป๊บเดียวนะฮะรอแป๊บเดียวเชิญครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
ขอบคุณพี่ยูด้วยครับ เด เอาละทุกคนครับ หลังจาก performance ต่อจากนี้ performance ต่อจาก